ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
หลายคนอยากรู้เรื่องของวัคซีนนะครับ ทั่วโลกใช้วัคซีนมากมาย แต่ว่ามีเงินก็ใช่ว่าจะซื้อได้นะครับ ต้องใช้วิธีการมากมายกว่าจะได้วัคซีน บ้านเราใช้ สอง แบบนะครับ ชิโนแวคจากจีนและแอสตราเซเนกาของอังกฤษครับ ชิโนแวคได้มา สอง ล้านโดส แอสตราเซเนกา หกสิบเอ็ด ล้านโดส คุณสมบัติแตกต่างกันนะครับ ข้อมูลทางด้านการแพทย์นะครับ ชิโนแวคประสิทธิภาพมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนแอสตราเซเนกาประสิทธิภาพมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เก็บอยู่ที่อุณหภูมินะครับ สองถึงแปด องศาทั้งคู่เลยครับ แต่ระยะเวลาในการเก็บนะครับ มีทั้งเป็นเดือนและเป็นปี อยู่ที่ผลของการเก็บด้วยนะครับ ผลวิจัยทางการแพทย์นะครับ ชิโนแวคเองเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่อายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี หกสิบ ปีฉีดได้ไหม อยู่ที่ดุลพินิจทางการแพทย์นะครับ ส่วนแอสตราเซเนกา สิบแปด ปีขึ้นไปจนถึง หกสิบ กว่าปีก็ฉีดได้นะครับ ผลกระทบมีไหม ชิโนแวคอาจจะทำให้เมื่อยได้นะครับ ส่วนแอสตราเซเนกาอาจจะเป็นไข้แต่ยืนยันว่าปลอดภัยทั้งคู่ครับ ชิโนแวคนะครับ ถ้าฉีดเข็มแรกแล้ว เข็มที่สองต้องฉีด สองถึงสี่ สัปดาห์ ส่วนแอสตราเซเนกาอยู่ที่ สิบสอง สัปดาห์ครับ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ